เจ้าหางานง่ายๆได้แค่งานกวาดพื้นเท่านั้น เมื่อเจ้าทำงานเจ้าต้องระวังตัวไว้เข้าใจไหม ครับ ยอดเยี่ยม ในที่สุดข้าก็มีโอกาสได้เข้าใกล้นาง ลุงเหมา โอ้ นายกเทศมนตรีมาที่นี่งั้นหรือ เชิญเข้ามาได้เลย ข้าไม่เป็นไร แต่ท่านช่วยจัดหางานให้เขาหน่อย เสี่ยวถังมาหาลุงเหมาสิ สวัสดีครับ ท่านปู่เหมา เจ้าไม่ต้องเรียกข้าว่าปู่ เรียกว่านายเหมาก็พอ ข้าไม่มีญาติพี่น้องที่นี่ เข้าใจหรือไม่ ครับ มากับข้า ข้าจะพาเจ้าไปทำงาน มาเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปยังสถานที่ที่เจ้าต้องทำงานในวันนี้ พื้นที่ในสถาบันเคอรี่ มีพื้นที่โล่งประมาณหนึ่งหมื่นตารางเมตร หน้าอาคารเรียนหลัก เจ้าต้องทำความสะอาดวันละสองครั้ง อย่าได้ลืมงานที่นี่ และอย่าทำตัวให้ฉลาด ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงเทพปีศาจของเจ้าจะเป็นอะไร ก็ห้ามใช้มันในที่ทำงาน ข้าเข้าใจแล้วครับ แม้ว่างานปกติจะดูน่าเบื่อ แต่ออร่าของสวรรค์และโลกที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก โชคดีที่ทำให้ข้าฝึกวิชาเสวียนเทียนไปด้วยได้ อืม เด็กคนนี้ไม่เลวเลย ค่อนข้างไปได้ดี ช่วงเย็นใกล้เข้ามา ตัวเลขของนักเรียนค่อยๆเพิ่มขึ้น นางยังไม่ออกจากโรงเรียนเหรอ นอกจากตามหาและเข้าใกล้เหมยกงจือ ถังซานก็ใช้โอกาสนี้ในการรับรู้รายละเอียดโครงสร้างภายในของสถาบัน และเขาได้ใช้เนตรปีศาจสีม่วง และเนตรวิญญาณสวรรค์ในเวลาเดียวกัน หากโชคของข้าพัฒนาขึ้น เป็นไปได้ไหม ที่ข้าจะพบกับเหมยกงจือได้ตามที่ข้าต้องการ สถาบันไถ่ถอน ตูไป หืม ท่านมาที่ห้องของข้าในภายหลังได้ไหม ได้สิ เสี่ยวถังมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ข้าอยากจะถามความแข็งแกร่งทางจิตของท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ มันค่อนข้างยากที่จะพัฒนามันได้ ข้าไม่สามารถใช้มันได้ดั่งใจ ไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่มีบางอย่างมากระตุ้นข้า เข้าใจแล้ว แรงกระตุ้นงั้นสินะ แล้วถ้าเป็นประสบการณ์เฉียดตายล่ะ เฉียดตายเหรอ ข้าไม่เคยนะ ถ้างั้นท่านสามารถลองดูได้ เสี่ยวถัง เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร สะ เสี่ยวถัง เสี่ยว เสี่ยวถัง ทำไมถึงทำร้ายข้า สายเลือดของตูไปไม่บริสุทธิ์ ถ้าต้องการกระตุ้นศักยภาพของเนตรจิ้งจอกสวรรค์ ท่านจะต้องได้รับการกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง ถังซานรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในพลังสายเลือดของตูไปอย่างเงียบๆ แต่เขาก็ไม่ได้ดูดซับมัน แต่เขารู้สึกถึงปฏิกิริยาของเนตรจิ้งจอกสวรรค์ที่รับรู้ถึงสถานการณ์ที่คุกคามถึงชีวิตนี้ ความรู้สึกนี้ นี่คือ สิ่งที่ปรากฏบนหัว ลำแสงแห่งโชคของเนตรจิ้งจอกสวรรค์งั้นเหรอ พลังแห่งโชคทั้งสองกำลังปะทะกัน โอ้ยโอ้ย เสี่ยวถัง เจ้าจะฆ่าข้าหรือไง อย่างที่ข้าพูด ว่าต้องการกระตุ้นให้เนตรจิ้งจอกสวรรค์ระเบิดพลังขึ้น ตอนนี้ท่านลองดึงพลังของเนตรจิ้งจอกสวรรค์ดูว่ารู้สึกยังไงบ้าง เหมือนกับถูกดึงออกไป ข้ารู้สึกเหมือนตอนที่ข้าก้าวหน้าครั้งสุดท้ายนั่นเลย เสี่ยวถังเจ้าน่าทึ่งมาก ข้ารู้อยู่แล้วว่าเสี่ยวถังจะต้องไม่ทำร้ายข้าแน่นอน ถ้าฝึกฝนแบบนี้เรื่อยๆ ข้าต้องเก่งขึ้นเร็วมากแน่ๆ ในตอนเช้าตรู่ ถังซานและตูไป ก็ฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วงด้วยกันบนภูเขาด้านหลัง หลังจากพักผ่อนทั้งคืน ตูไปก็ฟื้นคืนสติ มันช่างแตกต่างจริงๆ ข้ารู้สึกว่าเนตรจิ้งจอกสวรรค์จะดีขึ้นเล็กน้อย ไม่ว่าข้าจะเคยฝึกฝนเนตรจิ้งจอกสวรรค์มาก่อนมากแค่ไหน ข้าก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย เสี่ยวถัง ข้าขอบใจเจ้ามาก ข้าดีใจที่ได้ช่วยท่าน เนตรปีศาจสีม่วง ถ้าได้รับการฝึกฝนอย่างดี มันจะเป็นตัวช่วยชีวิตที่สำคัญในอนาคต หลังบอกลาตูไป ถังซานก็ลงจากภูเขาแล้วเข้าสู่สถาบันเคอรี่ อีกครั้ง อาจเป็นเพราะโชคชะตานำทางเมื่อคืน วันนี้เขาจึงรู้สึกแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่ดวงอาทิตย์ก็สว่างขึ้นมาก เขารู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจว่าบางทีวันนี้ เขาอาจเห็นเหมยกงจือ เสี่ยวถัง เมื่อวานเจ้าทำได้ดีมาก คณบดีมาหาข้าเพื่อชมเชยงานทำความสะอาดของเจ้า ขอบคุณครับท่านเหมา เพราะท่านสอนข้ามาดี ข้าได้รับคำชมทันทีที่มาถึง เห็นได้ชัดว่าวันนี้ข้าโชคดี ผู้เฒ่าเหมา ผู้เฒ่าเหมา เร็วเข้าครับ คณบดีตรวจสอบพื้นที่อบรมในวันนี้ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านต้องพาคนมาทำความสะอาดในทันที เข้าใจแล้ว พวกเราจะไปทันที เสี่ยวถัง หยิบของแล้วไปกันเถอะ ข้าจะเรียกคนอื่นๆมา เขตสงครามปีศาจเป็นอาคารทรงกลม หรือรูปวงแหวนแบ่งออกเป็นสองชั้น คือชั้นบนดินและชั้นใต้ดิน มันเป็นสถานที่ที่นักเรียนของสถาบันเคอรี่ใช้เพื่อต่อสู้และเรียนรู้โดยเฉพาะ ทันทีที่เข้าสู่เขตสงครามปีศาจ ถังซานก็รู้สึกได้ว่ามีการก่อตัวของพลังงานที่ทรงพลังมากในสถานที่นี้ ที่แห่งนี้มีพลังงานปรากฏและผันผวนอยู่ทุกหนทุกแห่ง คราวนี้ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดแบบทั่วไป ส่วนใหญ่เราจะทำแค่เฉพาะที่มักจะไม่เป็นที่สังเกต เอาถังน้ำมาแล้วไปกันเร็ว ครับ เอ๊ะ ในเขตสงครามปีศาจมีนักเรียนปีศาจสองกลุ่มกำลังต่อสู้กัน กลุ่มละเจ็ดคนระยะประชิด ในจังหวะนั้นถังซานเหลือบมองและสังเกตเห็น เมื่อย เป็นเหมยกงจือ โชคของข้ามาถึงแล้ว และผมของนางยังเป็นเหมือนนกยูงสีฟ้า นี่ควรเป็นการเปลี่ยนร่างเทพปีศาจของเธอ จะมัวดูอะไรอยู่ รีบทำงานเร็วเข้า ถ้าเราไม่ทำความสะอาด พวกเราจะเดือดร้อนนะ ครับ เผ่าปีศาจร่วมสมัยที่ปกครองเมืองนี้ คือจักรพรรดิปีศาจนกยูง การเปลี่ยนร่างปีศาจของนาง น่าจะเป็นนกยูง ซึ่งเป็นราชาแห่งเหล่านก ผู้ชายผมสีทองก็อยู่ที่นั่นด้วย อีกคนก็ดูเหมือนหมี พวกเขาเป็นทีมเดียวกัน ผู้ชายผมทองคือสิงโตทองคำ เป็นสายเลือดสีทองที่มีความแข็งแกร่งระดับที่แปดเป็นอย่างน้อย เหมยกงจือรู้สึกว่านางจะอยู่ในระดับที่เจ็ด และที่สำคัญนางน่าจะเป็นหัวใจของทีม และแล้วการแข่งขันอันดุเดือดก็ได้สิ้นสุดลง เยี่ยมมาก พวกเขาเหล่านั้นเป็นแค่เพื่อนร่วมทีม เป็นการรักษาระยะห่างที่ชัดเจน แต่ว่าข้ารู้สึกอิจฉาจริงๆ ที่พวกเขาได้สู้กับเหมยกงจือ ไม่สิ ตอนนี้ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้น เพียงแค่แข็งแกร่งขึ้นให้เร็วที่สุด ถังซานกลับไปที่จัตุรัส และต่อด้วยการทำความสะอาดประจำวัน เป็นนาง นางกำลังเดินมาทางข้าเหรอ นี่มันเป็นไปได้ยังไง เธอกำลังจะทำอะไร แล้วข้าควรทำอย่างไร ข้าเคยเจอเจ้าหรือเปล่า ข้ากำลังถามเจ้าอยู่ ข้า ข้าเป็นคนที่ซื้อชานม โอ้ เจ้านี่เอง ข้าจำได้แล้ว เจ้าจงจำไว้ว่าอย่าทำตัวสบายๆที่นี่ การแอบมองนักเรียนจะทำให้เจ้ามีปัญหา ข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณ เจ้าทำงานที่นี่สินะ เอาล่ะ งั้นข้าไปนะ เหมยกงจือ ข้ากำลังทำอะไร ข้าเผลอพูดออกไปโดยไม่รู้ตัว โชคดีที่เธอไม่ได้ยิน อึก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ข้าเป็นคนคิดริเริ่มจะพูดคุยกับเขาจริงๆงั้นเหรอ ข้าไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนี้สักหน่อย เห็นได้ชัดว่าเขาก็แค่คนแปลกหน้า ช่างแปลกจริงๆ